พี่ใหญ่เนี่ย พี่ใหญ่เนี่ย เครือข่ายเราไม่มาวะเนี่ย
เครือข่ายก็มาค่ะเครือข่ายตะวันออกก็มา อันนี้กลุ่มพี่น้องเสื้อม่วงที่ทำที่ทรัพย์สินก็มา
เหรอฮะ
แล้วก็จะทำให้พื้นที่นี้เป็นพื้นที่ทางเศรษฐกิจได้ยังไง
ว่าพี่อ่อยไปไหนวะจะไปดูเกี่ยว
ทำได้อย่างไร
ตอนนี้ทาง ที่ปรึกษาทางเขตได้ประสานกับทาง
เพราะว่าวัน
กรณีพิเศษครับกรณีไม่เอาไม่เอาแล้ว ครับ
เนี่ย มีเป็นนักเล่นที่ต้องมีท่าด้วย
พอได้นิดๆหน่อยๆครับ ครับเป็นชอบดนตรี
ไหนนะพาไปไหนนะ
อ๋อครับ ตรงนี้เป็น เอาเป็นข้างบนก่อนนะครับ
อันนี้บ้านนี่ขนาดที่ชั้น 16
วนารามกับชุมชนวังไก่ที่ติดกับวันแบงคอกนะครับนี้เราก็สนับสนุนว่า คาดว่าในอนาคตจะ5 พื้นที่ด้วยกัน ข้างในเดินไหม ครับ เดี๋ยวมีพิธี
ต้องมีสะดุดแน่ ตัวครับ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 
ครับโทรแล้ว
สังคมกรุงเทพมหานคร ผู้กำกับสน.วังทองหลาง หัวหน้าส่วนราชการ
ดำเนินการโดยโครงการบ้านมั่นคงไปแล้ว 1,122 โครงการ 17,499 ครัวเรือน การพัฒนาที่อยู่อาศัยบนที่ดินสำนักงานทรัพย์สินพระมหากษัตริย์ มีการดำเนินการทำสัญญาเช่าระยะยาว 30 ปีใน 39 ชุมชน
โครงการได้กล่าวไปมีพื้นที่การปกครอง19 กิโลเมตร.265 ตารางกิโลเมตร
ดีใจที่ได้มีโอกาสมาร่วมในงานวันที่อยู่อาศัยโลกประจำปี 2566 หรือว่า World Habitat Day ซึ่งเป็นการพัฒนาที่อยู่อาศัยบนที่ดินของสำนักงานทรัพย์สินพระมหากษัตริย์ ย่านรามคำแหง 39 ที่เขตวังทองหลาง กรุงเทพมหานคร ภายใต้บ้านมั่นคง ชุมชนเข้มแข็ง ใต้ร่มพระบารมีนะชุมชนรุ่งมณีพัฒนาที่ซอยรามคำแหง 39 แล้วก็ได้มีโอกาสพบปะเห็นความเข้มแข็งครับของเครือข่ายของพี่น้องที่อาศัยอยู่ทั้ง 5 ภาคในเครือข่ายความร่วมมือในการพัฒนาระหว่างชุมชนบนพื้นที่สำนักงานทรัพย์สินพระมหากษัตริย์ และสมาชิกชุมชนย่านรามคำแหง 39 ทุกๆ ชุมชนในวันนี้ ต้องเรียนว่าองค์การที่อยู่อาศัยแห่งสหประชาชาตินะครับได้กำหนดให้วันจันทร์แรกของทุกๆ เดือนตุลาคมของทุกปีเป็นวันที่อยู่อาศัยโลก หรือว่า World Habitat Day ซึ่งในประเทศต่างๆ นั้นเราได้ตระหนักถึงสิทธิพื้นฐานของการที่มีที่อยู่อาศัยที่เหมาะสมนะครับแล้วก็ในปีนี้ของวันที่อยู่อาศัยโลกของประเทศไทยเราตรงกับวันที่ 2 ตุลาคม และกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ครับเราได้จัดงานวันที่อยู่อาศัยโลกนะครับภายใต้หัวข้อหลักของเศรษฐกิจชุมชนที่ยืดหยุ่น เมืองที่ขับเคลื่อนความเจริญเติบโตและฟื้นฟู ซึ่งสอดคล้องกับนโยบายของรัฐบาลตามแผนแม่บทการพัฒนาที่อยู่อาศัยนะครับ เด็กที่เกิดใหม่จะต้องได้รับการดูแลครอบครัวต้องปราศจากความรุนแรง ผู้สูงอายุคนพิการและกลุ่มเปราะบางนั้น จะต้องได้รับการดูแลอย่างทั่วถึงให้สามารถยืนอยู่ในสังคมได้อย่างมีเกียรติและศักดิ์ศรีที่เท่าเทียมกัน และสังคมไทยนั้นจะต้องพัฒนาไปข้างหน้า โดยที่ไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง เพื่อเป็นพลังสำคัญครับในการสร้างประเทศไทยให้ยั่งยืนตลอดไป
วนารามกับชุมชนวังไก่ที่ติดกับวันแบงคอกนะครับตอนนี้เราก็กำลังอยู่ระหว่าง คาดว่าในอนาคตจะ5พื้นที่ด้วยกัน
ข้างในเดินไหม
ขานุการในพระองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในฐานะ ผู้อำนวยการทรัพย์สินพระมหากษัตริย์ ได้มอบหมายให้ท่านพลอากาศโทภักดีแสงชูโต และผม นะครับมาเป็นสักขีพยาน ในพิธีเปิดงานบ้านมั่นคง ชุมชนเข้มแข็งใต้ร่มพระบารมี ซึ่งในวันนี้นั้น จากการที่สหประชาชาติให้ความสำ
วนารามกับชุมชนวังไก่ที่ติดกับวันแบงคอกนะครับตอนนี้เราก็กำลังอยู่ระหว่าง คาดว่าในอนาคตจะ5พื้นที่ด้วยกัน
ข้างในเดินไหม เดี๋ยวมีพิธี
ระหว่าง
ต้องบอกว่าวันนี้ท่ามกลางการพัฒนาของเศรษฐกิจนะครับและสังคมของประเทศไทย การที่พี่น้องประชาชนโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่อยู่ในเมืองใหญ่อย่างเช่นกรุงเทพมหานครและคนรุ่นใหม่จะมีบ้านนะครับเป็นของตนเองนั้นเป็นเรื่องที่นับวันจะยากขึ้นยากขึ้นเพราะว่าที่ก็จะมีราคาแพงบ้านจะมีราคาแพงมากขึ้น ถือเป็นบุญของพระสงฆ์นิกรชาวไทยนะครับที่เรามีองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ท่านทรงมีพระมหากรุณาธิคุณนะครับวันนี้เป็นตัวอย่างที่ดีครับสำนักการทรัพย์สินพระมหากษัตริย์ที่ได้ทำงานร่วมกับพี่น้องประชาชนในเขตพื้นที่นะครับในการสร้างบ้านมั่นคงให้กับพี่น้องประชาชนในการใช้ราคาบ้านหลังหนึ่งไม่กี่แสนบาทนะครับ 5-6 แสนบาทก็สามารถมีบ้านที่น่าอยู่นะครับให้กับพี่น้องประชาชนได้แต่ต้องเรียนว่าการที่จะมีบ้านมีสังคมที่น่าอยู่นั้นบ้านเป็นเพียงแค่องค์ประกอบ กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เรามีแนวทางที่จะพัฒนาสังคมและพัฒนาชุมชนมากกว่าการที่จะพัฒนาบ้านและที่อยู่อาศัยนะครับนอกจากมีที่อยู่อาศัยที่มั่นคงแล้วสังคมที่ปลอดภัยสังคมที่น่าอยู่นั้นจะต้องได้รับการสนับสนุนก็คงต้องเป็นการทำงานร่วมไม้ร่วมมือกันระหว่างพี่น้องประชาชนที่อยู่ในชุมชนเองและภาคของทางภาครัฐที่ต้องทำงานด้วยกันซึ่งการทำงานเช่นนี้และตัวอย่างของชุมชนร่มเกล้าที่เราอยู่ขณะนี้เป็นตัวอย่างที่ดีนะครับในการทำงานร่วมกันระหว่างพี่น้องประชาชนและรัฐบาลและทางภาครัฐนะครับภายใต้พระบรมโพธิสมภารแห่งและพระ บาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ
ค่ะมีการตั้งเป้าหมายไหมคะว่าจะให้คนไร้บ้านหรือว่าผู้มีรายได้น้อยเนี่ยมีบ้านที่มั่นคงอาศัยอยู่
ภายในปี 2570 นะครับเราจะต้องหาบ้านให้กับพี่น้องประชาชนนะครับกว่าเกือบล้านทานโทษ 2,579 นะครับอีกประมาณล้านกว่าครอบครัวนะครับในการที่จะต้องมีบ้านพักที่อยู่อาศัยซึ่งไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับและเป็นเรื่องที่ท้าทายนะครับแต่ว่าก็เป็นภารกิจที่กระทรวงพม.กระทรวงเดียวคงไม่สามารถทำงานได้นะครับคงต้องอาศัยความร่วมมือกับหน่วยราชการอื่นๆและที่สำคัญที่สุดนะครับอย่างที่ได้เรียนไปเบื้องต้นถือเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างยิ่งที่สำนักงานทรัพย์สินพระมหากษัตริย์นั้นได้มีการทำงานนะครับแล้วก็ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนอย่างเต็มที่ร่วมกับทุกๆหลายๆหน่วยงานกระทรวงพม.ก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับ
นอกจากคนวัยกลางคนนะคะส่วนใหญ่ก็ยังเข้าไม่ถึงบ้านในกรุงเทพเพราะว่าด้วยราคาที่มันสูงขึ้นขั้นตอนที่มันยากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะพม.มีวิธีจะแก้ไขปัญหาตรงนี้ให้คนเข้าถึงราคาจับต้องบ้านในกรุงเทพได้ง่ายขึ้น
การพัฒนาพื้นที่ที่อยู่ในความดูแลของกระทรวงพม.เองนะครับเช่นในส่วนของการเคหะแห่งชาติซึ่งมีอยู่หลายพื้นที่นะครับการให้การที่พักอาศัยในราคาที่ย่อมเยาในราคาที่จับต้องได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นในราคาที่ย่อมเยาและจับต้องได้ไม่ได้แปลว่าจะเป็นชุมชนแออัดหรือชุมชนราคาถูกนะครับคุณภาพชีวิตไม่ได้ขึ้นอยู่กับราคาของบ้านพักนะครับวันนี้เรามีชุมชนเคหะหลายชุมชนครับที่มีราคาที่จับต้องได้และยังมียูนิตเหลืออยู่นะครับแล้วก็เชิญชวนให้พี่น้องประชาชนนั้นได้เข้ามาใช้บริการของทางกระทรวงพม.ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการเคหะแห่งชาติหรือวันนี้เองนะครับของสถาบันพัฒนาองค์กรชุมชนหรือว่าพอช.นะครับ
มีวิธีการคัดเลือกนะครับ สมาชิกที่จะอยู่ บ้านเราอะไรยังไงครับในกรุงเทพนี่ครับเพราะ
จริงๆใน
ในเขตอื่นเขาจะมาร่วมอะไรได้ไหมรู้สึกมันก็จะ
กรุงเทพมหานครเรามีเครือข่ายพี่น้องภาคประชาชน ซึ่งเป็นแกนหลักในการขับเคลื่อนเรื่องที่อยู่อาศัยให้กับพี่น้องประชาชนนะครับ เป็นอยู่ในเขตทุกเขตของกรุงเทพมหานครนะครับ เป็นเครือข่ายพัฒนาที่อยู่อาศัยในกรุงเทพมหานคร เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับพี่น้องก็จะมีการสำรวจนะครับสำรวจที่อยู่ผู้มีรายได้น้อย ที่จะต้องการมีบ้านอยู่อาศัยด้วยกันนะครับ อันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งสร้างให้เกิดการรวมตัวกัน แล้วก็สามารถที่จะเข้ามา เข้าในโครงการได้ครับไม่ว่าจะอยู่ที่ใดในเขตกรุงเทพมหานครเข้าได้หมดครับ
อันดับแรกต้องรวม
รวมตัวกันเป็นกลุ่มครับ
กลุ่มกันก่อนรวมตัวกันก่อนเป็น ออมทรัพย์อย่างนี้หรือเปล่าครับไม่ใช่ท่าน
รวมตัวกันนะครับและใช้เครื่องมือก็คือ
กี่หลังอะไรมากน้อยแค่ไหนท่านอธิบายให้ฟังเพื่อชาวบ้านเขารับทราบตรงนี้จะได้เริ่มรวมตัวกันอย่างที่ท่านพูดถึง
ครับรวมตัวกันนะครับแล้วก็ใช้เครื่องมือโดยการออมทรัพย์เนี่ยเป็นเครื่องมือในการยึดโยงเป็นกลุ่มนะครับเป็นกลุ่มแล้วพัฒนาโครงการร่วมกันกับเครือข่ายภาคีครับแล้วก็ เข้าสู่โครงการครับ
แต่ต้องเรียนว่าที่สำคัญคือไม่ใช่ ภาครัฐลงทุนอย่างเดียวนะครับต้องมีการลงทุนของภาคพี่น้องประชาชนเข้ามาร่วมด้วยนะครับต้องมีส่วนร่วมด้วยกันแต่ว่าไม่ใช่แบบ 50-50 ภาครัฐจะลงเป็นส่วนใหญ่นะครับแล้วก็ส่วนน้อยจะต้องมีความร่วมมือเป็นคือแชร์ด้วยกันนะครับสร้างด้วยกันนะครับ
ครับมิติครั้งนี้ที่น่ายินดีก็คือใต้ร่มพระบารมีท่านพูดถึงหน่อยได้ไหมครับว่าสำนักทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์มองเห็นความสำคัญตรงนี้อย่างไรจึงเข้ามาร่วมกับโครงการนี้และก็รู้สึกว่าจะเป็นมีพื้นที่ใดบ้างอะไรยังไงบ้างครับขอรายละเอียดตรงนี้
กระทรวงพม.คงตอบแทนสำนักงานทรัพย์สินพระมหากษัตริย์ไม่ได้ครับต้องเมื่อกี้ต้องถามท่านภักดี ไปแล้วตอบแทนไม่ได้ครับต้องขออภัย
แต่จริงๆก็เป็นความร่วมมือใช่ไหมครับที่
อันนี้ต้องถือว่าเป็นพระมหากรุณาธิคุณเลยนะครับเพราะว่า สำนักงานทรัพย์สินพระมหากษัตริย์มีพื้นที่เยอะนะครับแล้วก็สามารถช่วยเหลือพี่น้องประชาชนได้หลายพื้นที่ครับ
สำหรับข่าวดีในชุมชนต่อๆไปในพื้นที่ในกรุงเทพมหานครจะมีพื้นที่ตรงไหนอย่างไรบ้างไหมครับ
การพัฒนาโครงการขึ้นเรื่อยๆครับขณะนี้มี ใน50 เขตของกรุงเทพมหานครนะครับมีการดำเนินงานเรื่องนี้อยู่
ครับ
ตรงไหนที่พัฒนาขึ้นมาได้เข้าโครงการก็ไปได้เรื่อยๆครับ
ต้องเรียนว่าในกรณีของขอทานนะครับไม่ขอพูดว่าชาวจีนหรือจะชาวไหนเพราะว่าในประเทศไทยไม่ว่าจะชาวไหนก็ไม่สามารถขอทานได้เพราะว่าการขอทานเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายในประเทศไทยมีกฎหมายนะครับชี้แจงไว้ชัดเจนดังนั้นไม่ว่าจะเป็นต่างชาติหรือคนไทยประเด็นสำคัญก็คือไม่สามารถจะขอทานได้สิ่งที่จะแตกต่างกันไปก็คือการดำเนินการหลังจากจับตัวมาได้แล้วนะครับถ้าเป็นคนไทยในส่วนของกระทรวงพม.ก็จะรับต่อจากเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับในการที่จะมานำเข้าสู่สถานคุ้มครองนะครับแต่ถ้าหากว่าเป็นในกรณีของชาวต่างชาติก็จะต้องดำเนินการกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วก็กระทรวงการต่างประเทศในการส่งกลับประเทศต้นทางนะครับหรือในกรณีที่หนักหน่อยถ้าหากว่าพิสูจน์ได้ว่าเกี่ยวข้องกับกระบวนการค้ามนุษย์ก็จะเข้าสู่กระบวนการ NRM หรือว่า National Referral Mechanism นะครับในการที่จะตรวจสอบและดำเนินการตามต่อไปการที่มีภาคเอกชนนะครับได้เข้ามาช่วยเป็นหูเป็นตาให้กับภาครัฐก็ต้องขอขอบคุณนะครับเพราะว่าบางครั้งนะครับการที่ได้ออกสื่อการที่อยู่ในสื่อเป็นประจำนะครับก็เป็นสิ่งที่ช่วยในการที่จะแจ้งเบาะแสได้ แต่ว่าต้องเรียนว่ากระทรวงพม.เองเจ้าหน้าที่ของเราทุกคนร่วมทำงานกับไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับและก็หน่วยงานในพื้นที่เช่นกรุงเทพมหานครทำงานกันตลอด 24 ชั่วโมงนะครับถ้าหากว่าพี่น้องประชาชนท่านใดได้พบเห็นก็ขอให้แจ้งเข้ามาได้เช่นกันนะครับเพราะว่านอกจากเอกชนแล้วกระทรวงพม.และหน่วยงานของรัฐเราก็มีหน้าที่โดยตรงเช่นกันอาจจะทำงานไม่ทันใจต้องกราบขออภัยเพราะว่าจำนวนเจ้าหน้าที่เรานะครับก็มีอยู่กระหยิบมือเดียวถ้าเทียบกับพี่น้องประชาชนทั่วประเทศที่มีเป็นหูเป็นตาได้นั้นถ้าหากทุกท่านช่วยแจ้งเข้ามาเราก็จะขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งครับ
ในจำนวนขอทานที่มีการบอกว่ามี7คนนะคะเป็นคนจีนตรงเนี้ยท่านรัฐมนตรีมองว่ามันเป็นการผิดปกติไหมคะกับการที่มีคนจีนเข้ามาแล้วก็ยังถูกจับได้ดำเนินคดีประมาณ6-7คนแล้วอะค่ะ
ทุกอย่างเป็นมีความเป็นไปได้ทั้งนั้นนะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นคงต้องดูสาเหตุว่าการเดินทางเข้ามาประเทศเดินทางเข้ามาอย่างไรมีส่วนเกี่ยวข้องกับขบวนการอย่างไรหรือไม่แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องเรียนก่อนนะครับว่ากระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นั้นเราไม่มีอำนาจในการที่จะไปสอบนะครับสอบสวนในการดำเนินการอันนี้คงต้องรอข้อมูลจากทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ
การเข้ามาแบบนี้ ในส่วนของขอทานนะคะก็บอกว่ามีการทำเป็นกระบวนการหลากหลายรูปแบบไม่ใช่แค่คนจีนแต่คนไทยก็มีตามแหล่งเศรษฐกิจต่างๆตรงนี้ค่ะเรามีกระบวนการที่จะลงไปดูยังไงไหมคะว่าเขามองว่ามันเป็นธุรกิจสงเคราะห์อีกรูปแบบนึงนะคะท่านรัฐมนตรีคะ
ต้องเรียนว่าเจ้าหน้าที่ของกระทรวงพม.นะครับไม่ว่าจะเป็นกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการนะครับและอีกหลายๆส่วนนั้นเราทำงานกันอยู่ตลอดนะครับมีหน่วยเคลื่อนที่เร็วทำงานควบคู่กับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับแต่ว่าการที่จะบอกว่าเป็นขบวนการหรือไม่นั้นนะครับก็คงต้องทำงานร่วมกับตำรวจในการที่จะดูว่ามีการทำงานกันเป็นขบวนหรือไม่แต่ต้องเรียนผ่านสื่อมวลชนนะครับว่าปัญหาเรื่องขอทานนั้นเนี่ยไม่ได้ยากเลยครับ ถ้าหากว่าพี่น้องประชาชนที่สัญจรเดินผ่านไปผ่านมาเนี่ยร่วมใจกันอย่าให้เงินขอทาน เขาไม่ได้เงินมันก็ไม่เป็นธุรกิจแล้วนะครับดังนั้นจริงๆแล้วปัญหาขอทานถ้าจะว่าแก้ยากมันก็ยากเพราะว่า ปราบปรามเท่าไหร่นะครับไปเก็บกวาดเท่าไหร่นะครับก็ยังมีเกิดเข้ามาอยู่เรื่อยๆแต่ว่าถ้าจะให้แก้ง่ายๆอย่างที่ผมได้เรียนครับอย่าให้เงินขอทานเท่านั้นจบ เพราะว่าขอทานบางคนเท่าที่ทราบมามีรายได้มากกว่านักศึกษาจบปริญญาตรีเสียอีกนะครับดังนั้นถ้าทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆอีกหน่อยก็จะไม่มีคนทำงานครับก็จะขอทานกันดีกว่านะครับดีไม่ดีอาจจะเงินเดือนเยอะกว่ารัฐมนตรีด้วยซ้ำไป ดังนั้นสำคัญที่สุดก็คือแน่นอนพี่น้องประชาชนคนไทยเป็นคนใจบุญสุนทานแต่ขอให้ใจบุญสุนทานในทางที่ถูกต้องดีกว่า
ค่ะ
อย่าส่งเสริมในการกระทำที่ผิดกฎหมายนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อย่างที่ได้เรียนเมื่อสักครู่นะครับ การจะได้ข้อมูลเหล่านั้นต้องขอข้อมูลผมเองคงต้องรอข้อมูลจากทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเพราะว่าผมเองกระทรวงพม.ท่านอธิบดีแต่ละกรมตรงนี้เราไม่มีอำนาจในการที่จะไปสอบสวนเลยต้องรอ นะครับแล้วก็ที่สำคัญเราต้องใช้ทีมสหวิชาชีพด้วยเช่นกันเป็นการไปพูดคุยนะครับแล้วก็ตรวจสอบกับผู้เสียหายก่อนว่ามีที่มาที่ไปอย่างไรแล้วก็ทำงานเอาข้อมูลให้กับประสานงานกับทางตำรวจนะครับ
ลักษณะการเข้ามาเป็นกลุ่มแบบนี้หมายถึงเป็นขบวนการมันค่อนข้างชี้ชัดนะคะว่าเป เป็นขบวนการการเข้ามาเป็น
คือการที่จะตัดสินได้ว่าเป็นการค้ามนุษย์หรือเป็นขบวนการอย่างไรนั้นเนี่ยมันจะมีขั้นตอนมีองค์ประกอบอยู่นะครับซึ่ง checklist ในขณะนี้เนี่ยทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็กำลังค่อยๆติ๊กไปทีละอันว่าเข้าข่ายไหมถ้าหากเข้าข่ายครบเมื่อไหร่ก็จะได้แจ้งข่าวให้พี่น้องประชาชนได้ทราบว่าเป็นเครือข่ายค้ามนุษย์แต่ว่าขณะนี้คงต้องรอความชัดเจนจากทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก่อนนะครับ
ที่ผ่านมาเรามีลักษณะขบวนการแบบนี้ไหมคะที่เข้าข่ายการค้ามนุษย์และนำเข้ามาเพื่อการแสวงหาประโยชน์ในการ
มีครับก็เป็นเหตุให้เราเร่งทำงานเพราะว่าทุกปีเราจะต้องส่งรายงาน Tip Report นะครับให้กับทางสหรัฐอเมริกา
ค่ะ
นะครับ
ครั้งนี้จะกระทบไหมคะจะกระทบกับ
หมายถึงเป็น
trip report ของเราไหม
ลักษณะชาติไหน
ครั้งนี้ณตอนนี้ยังไม่ได้รับรายงานว่าเป็นขบวนการค้ามนุษย์นะครับซึ่งก็เท่ากับว่ายังไม่กระทบกับการทำ Tip Report ของเราซึ่งยังมีเวลาอยู่สักพักหนึ่งนะครับ
แต่การที่เขามีทนายซ้ำๆมาแก้ต่างให้ทั้ง คนเดียวกันด้วยนะมันจะถือว่าเป็นขบวนการหรือเปล่าครับเพราะเวลาถูกจับปั๊บก็จะทนายคนเดียวนั่นแหละมาแก้ต่างให้แม้เวลาเดียวกันก็จับก็ทนายคนเดียวมาแป๊บเดียวก็มาถึง
มันมีเหตุอันควรเชื่อได้ว่า เป็นแต่ว่าการที่จะยืนยันให้ได้ว่าเป็นกระบวนการค้ามนุษย์หรือไม่นั้นต้องขอให้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเป็นคนยืนยันนะครับคงจะไม่ใช่กระทรวงพม.เรานะครับ
หมายถึงที่ผ่านมาเนี่ยเราเคยเจอลักษณะอย่างนี้ไหม
สำหรับ
เคยเจอลักษณะนี้
คะที่เข้าข่ายเป็นการ เป็นกลุ่ม ชาติไหนยังไงอะไรไหมคะที่เราเคยแบบมีมา
โอ้ชาติตั้งแต่ก่อนผมเป็นรัฐมนตรีเลยล่ะเดี๋ยว
หมายถึง
อ๋อเป็นชาติอื่นนะครับแต่ว่าจะชาติไหนเอาว่าต่างชาติแล้วกันนะครับอย่าขอไม่อนุญาตเอ่ยว่าชาติไหนแต่ว่าชาตินี้แหละครับ
ท่านครับ
นะครับ แต่ว่าไม่ขออนุญาตพูดชื่อประเทศนะครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณนะคะขอบคุณครับขอบคุณครับ
อย่างนี้ต้องเอาไปสถาน